สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ หลายคนถามเข้ามานะครับ อุปกรณ์ขับรถด้วยมือนะครับ เป็นยังไงขับดีไหมนะครับ นี่ก็เลยจะมา รีวิวแล้วก็พูดอธิบายให้ฟังนะครับ ลักษณะการใช้งานของมันนะครับ การใช้งานตรงนี้ก็สะดวกสบายสำหรับคนที่ ใช้งานรถไม่ค่อยเยอะนะครับ ใช้งานแบบ นานๆใช้ทีนะครับ ไม่ได้ใช้แบบเป็นกิจวัตรประจำวันทุกวัน อยากไปเที่ยวหรือว่าอยากไปไกลๆ ก็สามารถใช้ได้นะครับ ตัวนี้แต่ว่า มันจะดีตรงที่สามารถที่ถอดได้นะครับ ตัวนี้ ก็จะพยายามทำให้ออกมาสวยๆนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นสมบูรณ์ที่สุดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ ปุ่มกดนะครับ สามารถปรับรูเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ แล้วก็มาอัปเดตใหม่ล่าสุดเลยก็คือตัวนี้ ครับจะเป็น ปุ่มไม่ต้องใช้กุญแจแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นพวกลูกหมากนะครับ ที่จะสามารถปรับขึ้นปรับลงมันคอนแคนได้นะครับ ตัวนี้มันสามารถใช้ มือหมุนเอาเลย ไม่ต้องใช้กุญแจนะครับ สะดวกสบายในการใช้งานเลย ตัวนี้ก็เป็นปรับระดับนะครับ ก็รถของใครก็อยู่ระดับไหนก็เลือกเอา แต่ว่าพวก ระยะมันก็ไม่น่าแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ ปรับระยะให้อยู่ประมาณ 5-6 รูนะครับ ถ้ายาวกว่านี้ก็น่าจะเป็นรุ่นรถแต่งพวกคาร์ท รถแข่งแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็ก่อนเข้างานนะครับ ก็ได้ประมาณสัก 2-3 ตัวนะครับ ที่ทำไว้นะครับ วันนี้ก็จะมาขัดทำสี นะครับรอสีอยู่ เดี๋ยววันนี้ก็จะเข้าให้แม่บ้านเข้าไปในเมืองแล้วซื้อสีมาให้นะครับ ตอนแรกก็ทำสีได้ ตัวพวกชุดนี้นะครับ ชุด 3 ตัวนี้ แตกต่างกันยังไงนะครับ กับอุปกรณ์ที่ขับรถด้วยมือแบบ hand control นะครับ ตัวนี้ก็ มันแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับ ราคาก็แตกต่างกันนะฮะ อันดับแรกเลยก็แตกต่างกันที่ราคานะครับ ตัวนี้ครึ่งต่อครึ่งของ hand control เลยนะครับ แต่ก็ hand control จะคือมีความสวยงามขึ้นมาแล้วก็ไม่เกะกะไม่ต้องถอดนะครับ แต่ว่าขับได้คันเดียวนะ พูดถึงว่าถ้า hand control ขับได้คันเดียว แต่อันเนี้ยขับได้ทุกคันทุกยี่ห้อเลย ก็จะดี ถ้าเราไม่ค่อยใช้รถ เราเกิดอยากขับไปที่เที่ยวอย่างนี้ เราก็สามารถเอาอันนี้ ไปได้เลย แล้วไปกับเพื่อน ก็สามารถขับได้เลยนะ แต่ก็ต้องไปทำใบขับขี่นะ ให้มันเรียบร้อย นะครับ จะได้มีความปลอดภัยในตัวเอง แล้วก็มีความเชื่อมั่นในเพื่อนฝูงด้วยที่ไปด้วยกันนะครับ ในประเมินของเรา แต่ถ้าคนเคยขับรถไปแล้วก็ไม่ยากนะครับ การใช้อุปกรณ์พวกนี้ ถือว่าใช้ได้ดีนะครับ มีความสะดวกสบายยิ่งขึ้นพัฒนาขึ้นมานะครับผมคิดว่าน่าจะพัฒนา ได้ประมาณเท่านี้นะครับ แต่ก็พวกลายเชื่อมพวกนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ แต่มันเป็นแค่เริ่มต้นนะครับ เราเพราะว่าพวกอุปกรณ์ของเรามันต้องมีต้นทุนนะครับ ค่อยๆฝึกกันไปนะครับหนุ่มก็ไม่ค่อยเก่งในการเชื่อมเท่าไหร่ เชื่อมแต่ละทีเนี่ยเด่นใส่ตัวเองนี่โพงไปหมดนะครับ ก็มาตอบให้เพื่อนๆพี่ๆเดี๋ยวจะรีวิวในคลิป ที่ พี่สาวทาง สมุทรสงครามนะครับ ที่เขาติดตั้งอุปกรณ์แบบถาวรไป นะครับ ขับดีขับนิ่มนะครับ ถ้าเป็นแบบนั้นนะครับ มือสะกิดหน่อยนึงก็ไปแล้วพวกเบรกอะไรก็นิ่มไปหมด เพราะว่า มันได้ส่วนทรงของมันนะครับ แต่ต้องเอารถมาติดเองนะครับ ไม่ใช่ว่าต้องทำส่ง แต่ถ้าทำส่งต้องมีต้นแบบรถต้นแบบ ถ้าตัวไหนมีหนุ่มมีรถต้นแบบให้ ตอนนี้มีอยู่ มีนิสสันนะครับนิสสันมาร์คแล้วก็วีออสแล้วก็ Honda City นะครับ มีอยู่3ตัวที่เป็นต้นแบบได้ ใครที่ใช้รถตัวนี้นะครับ ไม่ต้องเอารถมา สามารถใช้งานได้เลยสำหรับอุปกรณ์พวกนี้นะครับเนี่ยตัวนี้ก็เป็นแป้นนะครับตัวนี้เป็นแป้นนะครับ สะดวกสบายนะครับ ถามหากันเข้ามานะครับสำหรับราคานะครับ ถ้าเข้ามาในแชทนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะพูดได้นะครับ หลายคนก็ทำอุปกรณ์พวกนี้อยู่หนุ่มก็อยากให้เป็นราคาพื้นฐานสำหรับคนพิการนะครับ อยากให้คนพิการได้ขับรถ แล้วออกสู่สังคมนะครับหนุ่มเน้นนะครับหนุ่มเน้นว่าคนที่เคยขับรถนะครับ ใช้อุปกรณ์ตัวนี้ได้ แต่ถ้าคนยังไม่เคยขับนะครับหนุ่มไม่แนะนำเพราะว่า มันไม่สามารถคนรอบข้างจะไม่สามารถควบคุม control ตัวนี้ได้ ถ้าคนเคยขับรถจริงๆนะครับ ถึงจะขับได้ แต่ถ้าคนไม่เคยขับรถแนะนำเป็นติด hand control นะครับ เราจะสามารถสอนให้กันขับได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ